วันนี้นะครับเราก็มาดูฟุตบอลที่ทุกคนเคยเตะ นะครับลูกฟุตบอลที่ทุกคนเคยโหม่ง เคยเตะเคยเล่นในสนามนะครับในโรงเรียนหรือในสนาม ในหมู่บ้านนะครับ ที่มาของลูกฟุตบอลขาวดำนะที่ผมเข้าไปดูมานะครับ เข้าไปดูประวัติลูกฟุตบอลมานะครับก็ลายขาวดำเนาะ เริ่มต้นก็มาจาก แบรนด์ฟุตบอล Adidas นะครับในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับที่เริ่มทำเป็นลายลูกฟุตบอลขาวดำมาในปี นั้นนะครับเนื่องจากว่าสามารถเห็นง่ายเนาะสีขาวและสีดำเห็นชัดนะครับก็เลยเป็นลายคลาสสิก นะครับสุดยอดของความคลาสสิกของลูกบอลนะครับมาตั้งแต่ในสมัยนั้นนะครับก็ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ซึ่ง Adidas ก็ได้ทำเป็นลูกฟุตบอลนะครับชื่อว่า รุ่นว่า Telstar นะครับ ทีนี้เราก็มาพูดถึงที่เราเตะเราใช้กันเนาะเดี๋ยว ทาง เดี๋ยวผมก็จะรีวิวลูกฟุตบอลของ Nike Adidas ที่ผมสั่งมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ชมนะครับอันนี้เราก็มาดูฟุตบอลคลาสสิกที่เราเล่นกันเป็นประจำก่อน นะครับที่เราเห็นในบ้านเราเนี่ย เป็นประจำก็จะมีอยู่นะครับ สามยี่ห้อนะครับ ที่เห็นเด่นๆในบ้านเราเนาะ ที่เป็นลูกฟุตบอลคลาสสิกแล้วก็เล่นกันแล้วก็ราคาก็ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นบอลที่ ใครหลายๆคนจะจำฝังใจตั้งแต่เด็กก็คือนะครับเวลาโหม่งน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงนะครับ ถ้าโดนเตะอัดหน้านี่นะครับร้องไห้กันทีเดียวตอนสมัยเป็นเด็ก นะครับ แล้วเวลาที่ใครเป็นมือประตูนี่โดนเตะนะครับยัด เข้านี่ ใส่ หน้าใส่แขนนี่แสบนะครับบางคนก็ร้องไห้เลยทีเดียวนะครับด้วยความคลาสสิก และด้วยความทรงจำแล้วก็ ความสุขของกีฬาฟุตบอลนะก็เลยมา มาคุยกันว่ายี่ห้อที่เราเล่นกันที่มีอยู่นะมันมีอะไรบ้างนะครับก็ ตอนนี้ผมก็มีให้เราชมอยู่ประมาณ สี่ สาม ยี่ห้อนะครับสามแบรนด์ก็จะมีที่คลาสสิกมากๆที่เราเล่นกันมาตั้งแต่สมัยประถม นะครับ สมัยประถมเลยก็ นี่ นะครับ ผมว่าเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยเล่นนะครับ คนที่เล่นกีฬาฟุตบอลและรักกีฬาฟุตบอล ตัวนี้คือนะครับมิกาซ่านะครับ มิกาซ่านี่ เราตั้งแต่ จำความได้แล้วก็เห็นกันมาในรั้วของโรงเรียนเนาะแล้วเราก็ เล่นกันสนุกสนานมานะครับนี่ผมก็เตะมิกาซ่ามานะครับแล้วก็โดนอัดหน้านะครับตอนสมัยเด็ก ร้องไห้จนไม่รู้จะร้องยังไงโดนเข้าเต็มข้อเลยกระเด็นเข้าประตูเลย นะครับลองเป็นมือประตูนี่แหละความทรงจำอัน ดีของมิกาซ่านะครับ อ่าต่อไปนะครับ แล้วก็มี อ่า น้องใหม่ ของ Mikasa นะครับตัวนี้ก็เพิ่งสั่งมานะครับก็น่าจะทำออกมาใหม่ นะครับก็ประมาณนี้ นะครับก็ไซส์เบอร์ห้าเหมือนกันนะครับ ก็เป็น Mikasa แบบใหม่นะครับรุ่นใหม่มานะครับ ตัวใหม่สุดเขาจะประมาณนี้ นะครับที่สั่งมาใหม่เลย นี่ ก็ประมาณนี้ Mikasa นะครับ ก็จะแถม ที่ใส่เนาะ ที่ใส่ บอลนะครับ ถุงตาข่ายบอล แล้วก็ให้เข็มมาหนึ่งอันนะครับเข็มสูบฟุตบอล มาหนึ่งอันอันนี้เป็น Mikasa นะครับที่ผมสั่งมาใหม่แล้ว นะครับสวยงามมากเลยนะครับ ตัว Mikasa เป็นสีทอง นะครับนี่คือ Mikasa ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นรุ่นก่อนหน้านี้นะครับคลาสสิกมากนะครับ แล้วบอลพวกนี้ก็จะมีน้ำหนักนะครับ น้ำหนักในการเตะเวลาเตะแล้วลูกไม่ค่อยปลิวนะครับไม่ค่อยสายมากนะครับเพราะว่า น้ำหนักเขาจะ เขาเขาจะดีนะครับ ต่อมานะครับ แบรนด์ต่อไปที่เราน่าจะได้เตะแล้วก็ มีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับก็อาจจะหลัง Mikasa หน่อยก็ เป็น Molten นะครับนี่รุ่นนี้นะครับใครที่เล่นบาสนะครับ ลูกบาส Molten ก็เล่นดีแจ๋วเลยใช้ได้เหมือนกัน นี่ก็เป็น Molten นะครับที่ มีความคลาสสิก นะครับเป็นลายคลาสสิกซึ่งลายขาวดำก็อย่างที่พูดไว้ต้นคลิปนะครับก็คลาสสิกมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ มาแล้วนะครับ นี่ก็แบรนด์ที่สอง อ่าต่อไป อีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่หลายๆคน น่าจะเห็นดีแล้วก็ นะครับ รู้จักกันดีก็เป็นของ เอฟ บี ที นะครับ ก็เป็น Made in Thailand นะครับ บ้านเรานะครับ ก็ได้รับความนิยมนะครับ ได้รับความนิยมนะครับแล้วก็ เป็น อุปกรณ์กีฬาที่หลายๆคนนะครับ นิยมนะครับในบ้านเรานะครับก็เป็น เอฟ บี ที นะครับนี่เป็นเบอร์ห้านะครับชื่อรุ่นก็เป็น New Star นะ เป็น New Star นะครับเครื่องหมายมอกนะครับประมาณนี้นี่ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายนะครับ แบรนด์ที่ ที่อยู่ความทรงจำของเรานะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าเจออีกเมื่อไหร่แล้วก็มีโอกาสได้สั่งมานะครับก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมนะครับ มาแกะมาพูดให้ชมนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะไปรีวิวของบอล Adidas นะครับแล้วก็ของ Nike นะครับลูกฟุตบอล นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพยายามจะดูบอลที่เป็นแบรนด์ของคนไทยแล้วก็แบรนด์อื่นมามาให้เราได้ชมนะครับ นี่ก็คือ ฟุตบอลที่อยู่ในความทรงจำของเรานะครับ ตลอดไป นะครับ ไม่มีวันลืมแน่นอนนะครับสำหรับ ฟุตบอลคลาสสุดยอดแห่งความคลาสสิกเหล่านี้นะครับ แล้วก็แบรนด์เหล่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ